สวัสดีครับทุกคนวันนี้แวะมาเล่นกับเสือน้อยกันหน่อยครับอยู่แถวนี้หรือเปล่าเสือน้อย
สวัสดีพี่เบียร์เราอยู่นี่ พี่เบียร์เอากุ้งมาส่งเราเหรอ
ใช่แล้วครับมานี่มา
เย้เราจะได้กินกุ้งแล้วทุกคน อยู่ตรงไหนอ่ะพี่เบียร์ที่มือนั่นเหรอ
ใช่แล้วครับลองชิมดูนะอร่อยไหม
งั้นไม่อยากจะไม่อร่อยพี่เบียร์กุ้งนี้เราชอบจะตาย ไม่ใช่หากินแถวนี้ได้ด้วยนะ ต้องรอพี่เบียร์เท่านั้นนะรู้หรือเปล่า งำโอ้โห ชิ้นใหญ่มากพี่เบียร์เท่าตัวเราเลยงำชิ้นนี้มันใหญ่ไปอ่ะ ขอชิ้นใหม่ได้ไหมอ่ะ
เห็นตัวแค่นี้ก็กินเก่งเหมือนกันนะเราอะ
อยู่แล้วพี่เบียร์ของอร่อยอ่ะต้องกินตุนเยอะๆเข้าไว้ พี่เบียร์เราชวนเพื่อนมากินด้วยได้ไหมอ่ะ
ไหนอะครับเพื่อนนั่นเหรอ
สวัสดีพี่เบียร์พวกเราขอกินกุ้งด้วยได้หรือเปล่า มาเร็วพวกนายกุ้งอยู่นี่
ตัวหลังอะไม่เท่าไหร่หรอกเสือน้อยแต่ตัวยาวๆนี่เกี่ยวด้วยเหรอเนี่ย
เกี่ยวสิพี่เบียร์ปลาเหมือนกัน
ไม่อยากรู้ว่ากินกุ้งกับเขาเป็นด้วย
โหพี่เบียร์กุ้งอ่ะใครๆก็ชอบทั้งนั้นแหละ
นั่นสินะครับของฟรีด้วยนี่
ใช่แล้วพี่เบียร์ของฟรีต้องกินเยอะๆงำอีกอย่างพี่เบียร์ก็ไม่ได้มาหาเราทุกวันซะหน่อยช่วงนี้
ช่วงนี้พี่เบียร์ยุ่งครับทำบ่อปลาอยู่
มิน่าล่ะนานๆจะมาหาเราสักทีนึง
ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะครับรอก่อนนะ
ได้เลยพี่เบียร์สวยแล้วพี่เบียร์เราคงต้องขอตัวก่อนนะ
จะรีบไปไหนอะครับ
ถ้าเราไม่ไปตอนนี้เราไม่รอดแน่พี่เบียร์เราไปก่อนนะ
เอ้าซะงั้นทำไมอะ
โดนจนได้พี่เบียร์หลบข้างใบไม้ยังไม่รอดเลย สงสัยต้องแอบย่องไปทางอื่นแล้วไม่งั้นกลับบ้านไม่ได้เฮ้อโดนอีกแล้วพี่เบียร์พี่เบียร์ปิดคลิปเลยก่อนที่เราจะเป็นอะไรไปมากกว่านี้
งั้นก็กลับบ้านดีๆนะครับ